คุณเคยเห็นรถสไลด์วิ่งอยู่แบบนี้ไหมคะ ข้างบนรถสไลด์ก็จะมีรถเสียหรือรถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บนรถสไลด์ด้วย รู้ไหมคะค่าใช้จ่ายของรถสไลด์อยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบคือขึ้นอยู่กับระยะทางค่ะ ราคาเริ่มต้นต่ำๆก็ 2,500 บาทมีแน่นอน แล้วอยากได้ฟรีไหมคะ ประกันที่ครูพี่เอดูแลอยู่มีบริการรถสไลด์ให้ฟรี ทั้งรถเกิดอุบัติเหตุและกรณีรถเสียค่ะ ให้ฟรีทั้ง2อย่างเลยสำหรับท่านที่ทำประกันชั้น 1 2 บวกและ 3 บวก รับไปเลยค่ะ บริการนี้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง โดยทั่วไปโอกาสรถเสียจะเกิดขึ้นมากกว่าอุบัติเหตุเสียอีก ครูพี่เอแนะนำแผนที่คนส่วนใหญ่เลือกมากที่สุดตอนนี้ค่ะ2บวก VIP แผนนี้มีบริการรถสไลด์ 150 กิโลเมตร ปีละ 3 ครั้ง ขับออกต่างจังหวัดสไลด์กลับมายังอู่ใกล้บ้าน หากไม่เกิน 150 กิโลเมตร ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวค่ะ เสียตรงไหนจอดรอตรงนั้น แล้วโทรหาครูพี่เอนะคะ ซื้อประกันต้องให้มืออาชีพดูแล ครูพี่เอปริษาทีมดร.อาจารย์แดงค่ะ